เราเข้ามาในป่าครับตอนนี้ครับ ป่าที่อุดมสมบูรณ์ครับ ไม่นึกไม่ฝันครับว่าจะมีเห็นสิ่งนี้ครับ สิ่งนี้ก็คือ ซากรถ ที่ถูกใช้งานแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็น รถแมคโครครับ ที่ถูกใช้งานแล้วครับ ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างครับ ใช้งานเขาเสร็จก็ ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างครับ สภาพตัวรถ ยังวิ่งได้อยู่นะครับ แต่ว่าหัวตักหัวขุด ไปแล้วครับ